มาเห็นแล้วเจ้าแกงมันหนุนก้นตัง แกงหม้อใหญ่ๆเลยเพียปีเพียน้อง <laughs> เพียยามเพียแม่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นผักละนะอันนี้จะเป็นผักกูโนกเนาะ แกงมันหนุนบ้านเฮานะคะแกงใส่หมู หมูก็ตีนสักเล็กสักหน่อยก็นะ มาเด้อใครจะกินแกงมันหนุนก็มาเด้อค่ะ อืม แซ่บๆ อ้าเหมาะ แกงมันหนุนล้ำๆ แกงมันหนุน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  เปื่อยกันยังว่าเนาะชิมกันเด้อ มันหนุนมันหนุนมันหนุน ลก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 มาเด้อ กับข้าวเมียงเมียงกับข้าวบ้านเฮา แกงมันหนุนใส่ผักละ ใส่ผักโกนกเนาะใส่หมูเนาะตีนใหญ่ๆมาเด้อใครหิวก็แวะมานะคะ แซ่บๆมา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 เด้อ เสร็จแล้วค่ะนะใส่ชะอมใส่ผักละใส่ผักกุนก เสร็จแล้วนะคะทุกคนใครจะกินแกงมะนุนมาเด้อบ้านยายวันวันนี้ แกงมะนุน นะคะ